สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้แอดการค่ะ คู่โต๊ดมี 93 94 95 03 04 05 34 35 37 ค่ะ ต่อมาอาจารย์วุฒิมานค่ะ 3 ตัวมี 074 927 2 ตัว 9274 1486 ค่ะ ต่อมายายแลค่ะวิ่งให้เด่น 2 เด่น 1 2 ตัว 29 12 19 25 27 59 15 17 26 81 ค่ะ ต่อมา @สุยค่ะ 2 ตัวมี 20 27 28 70 78 80 ค่ะ ต่อมา @กริชค่ะ 2 ตัวบนมี 02 03 04 06 14 16 19 62 63 81 82 83 86 92 93 96 ค่ะ ต่อมาบ้านไผ่เมืองพลค่ะมี 24 25 34 35 64 65 74 75 ค่ะ ต่อมาอาจารย์เต๋าค่ะวิ่งบนให้เด่น 9 3 ตัว 597 599 497 499 799 2 ตัว 949 799 ค่ะ ต่อมาแอดแพนแพนพารวยค่ะวิ่งให้เด่น 9 2 ตัว 14 15 19 91 94 95 3 ตัว 514 195 ค่ะ ต่อมาแอดเทปค่ะ 3 ตัว 259 395 099 2 ตัว 9599 09 2952 ค่ะ ต่อมาแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ค่ะ 2 ตัวมี 92 16 67 18 24 25 17 72 59 13 ค่ะ ต่อมาหนูน้ำทิพย์ค่ะเลขวิ่งล่างงวดที่ผ่านมาเข้า 8 ค่ะ งวดนี้ให้เด่น 7 เด่น 9 เด่น 3 ค่ะ ต่อมามาเรียค่ะเลขวิ่งบนงวดที่ผ่านมาเข้า 4 ค่ะ งวดนี้ให้เด่น 2 เด่น 4 เด่น 7 เด่น 8 ค่ะ ต่อมาขนมไทยค่ะ 2 ตัวบนล่างมี 51 53 54 57 58 59 69 3 ตัว 685 695 769 485 ค่ะ ต่อมาสลาก5ภาคค่ะ 2 ตัวมี 6 7 1 6 2 4 9 1 5 9 1 7 9 2 9 6 9 7 1 8 ค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งให้เด่น 5 เด่น 9 ค่ะ 3 ตัว 1 9 5 7 9 5 2 ตัว 95 ค่ะ ต่อมาฝันเป็นจริงค่ะ เข้ามา 2 งวดแล้วค่ะ งวดนี้ 2 ตัวมี 1 9 7 9 5 9 ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ